ไปนะเพื่อนๆได้ free spin มาทั้งหมดนะฮะ15 รอบ Total Win นะ 33,000 กับอีก 10 นะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 slot กันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Reel Love นะฮะ จากค่าย PG Slot เหมือนเดิมนะครับผม เป็นเกมที่น่าสนใจอีกหนึ่งเกมนะฮะจากค่าย PG เดี๋ยวขอปรับ bet หน่อยนะครับเพื่อนๆขอเริ่ม bet ที่ สักประมาณ เท่าไหร่ดี เอา40ก่อนนะเพื่อนๆ50 auto ไปนะครับ หมุนไปยาวๆนะครับเพื่อนๆ จังหวะนี้ฮะมาฮะ2แถว120 scatter จะเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจนะครับเพื่อนๆ มีฟีเจอร์พิเศษด้วยนะครับเกมนี้เดี๋ยว เราไปรอชม พร้อมกันภายในเกมนะครับแล้วจังหวะนี้ฮะ scatter หล่นมา2ตัวนะครับ ไม่มานะเพื่อนๆ หมุนไปยาวๆนะครับ scatter มา2ตัวนะ จังหวะนี้วายมานะฮะ102หมุนไปยาวๆครับเพื่อนๆ scatter หล่นมาตัวเดียวอีกแล้วแล้วจังหวะนี้ยังไง scatter ไม่มานะเพื่อนๆ เสียดายตัววายน่าจะหล่นแถวที่3นะเพื่อนๆตะกี้นี้ไม่งั้นได้ไปแล้ว โอ้โห หล่นมาซะสวยนะเพื่อนๆ เสียดายเสียดาย จังหวะนี้ฮะวายมา566 scatter มาบ่อยอยู่นะครับเกมนี้แต่มาไม่ครบ3ตัวนะ มาอีกแล้ว scatter หา feature พิเศษเข้าให้นะเพื่อนๆ น่าจะ mega win นะครับ5แถวนะเพื่อน mega win จริงๆด้วยนะครับ super mega win เฉยนะเพื่อน 2,248 นะ ใช้ได้อยู่นะครับจังหวะนี้มา144 วายมาอีกครับตัว A 60 วายไม่ค่อยมาบ่อยนะเพื่อนๆเกมนี้เฮ้ยแล้วจังหวะนี้3แถวเท่าไหร่480เฮ้ยใช้ได้อยู่ หมุนไปยาวๆนะครับเหลือ10 auto นะฮะจังหวะนี้ กำไรมาแล้วนะครับ 1,500 แต่แค่นี้ยังไม่พอนะครับ จนกว่า ฟีเจอร์ free spin จะเข้านะเพื่อน เรียงกันมั่วนะตะกี้นี้ มา36โอเคอยู่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ หมดไปเรียบร้อยแล้วครับ50 auto ผมเพิ่ม bet ในนั้นเพื่อน bet 200นะครับไปอีก50 auto spin นะฮะ ไปยาวๆนะครับเพื่อนๆจังหวะนี้วายมา550เฮ้ยยังไงฮะจังหวะนี้ scatter เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเกือบเลยนะฮะ เข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับ10 free spin กดสตาร์ทเลยนะครับเพื่อนๆ จังหวะนี้นะฮะมาอยู่คูณ2ได้เพิ่มไป1ฟรีนะ คือถ้าเราได้สัญลักษณ์ตัวไหนเนี่ยมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆแบบนี้นะฮะมาอีกฮะถ้าได้ตัว Y นี่คือจะบวกทุกสัญลักษณ์เลยนะเพื่อนๆ ตัว Y เป็นครับจังหวะนี้ คูณ4ได้มา 3,200 นะครับ โหจังหวะนี้ Y มา2ตัวนะเพื่อนๆ150โอ้โหน้อยไปหน่อยนะ คูณ8นะฮะ820ได้มาอีก1 free spin นะครับ จังหวะนี้ก็ได้มาอีก1นะเพื่อนๆโอเคเลยนะครับ วายมาฮะจังหวะนี้ คูณ10นะครับ ได้มา 1,300จังหวะนี้ คูณ9นะฮะ มาอีก 3,780 นะเพื่อนๆมาอีกฮะได้เพิ่มอีก1ฟรีนะ 1,890 นะครับตอนนี้เพิ่มอีก1ฟรี ในจังหวะนี้ฮะ super mega win แน่นอนนะเพื่อนๆมาเต็มแถวแบบนี้นะ ขึ้นหมื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ super mega win ได้มา 21,400 นะเพื่อนๆยังเหลือ free spin อีก2ครั้งนะครับ แล้ว spin สุดท้าย ว่าวไปนะเพื่อน ได้ free spin มาทั้งหมดนะฮะ15 รอบ Total Win นะ 33,000 กับอีก 10 นะ ใช้ได้นะครับเพื่อนๆเกมนี้กำไรนะฮะวันนี้ โอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมสล็อตนะฮะหรือกำลังหาเว็บตรงฝากถอนมีขั้นต่ำสามารถดูได้ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ